ไหนดูสิที่รักทำกับข้าวอะไรหรอพี่
เตรียมไว้แล้วค่ะ เฮ้ย หายไปไหนอะ
ไหนหนูบอกว่าหนูเตรียมให้พี่มันแล้วมันอยู่ไหนหนูล้อพี่เล่นปะเนี่ย
หนูไม่ได้ล้อเล่นนะพี่บอลหนูเตรียมไว้ให้แล้วจริงๆอะแล้วมันก็หายไปเลยอะ
พี่อุตส่าห์ทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นอดทนมาขนาดนี้พี่ให้เตรียมแค่นี้ยังทำไม่ได้อีกเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่บอสหนูเตรียมไว้แล้วหนูจัดจานไปแล้วทุกอย่างอะ งั้นเดี๋ยวหนูไปลองหาดูนะ เฮ้ย หายไปไหนอะไม่มีเลยอะ
ถ้าไม่ได้เตรียมไว้ก็บอกว่าไม่ได้เตรียมไม่ใช่มาจัดฉากแบบนี้
อ๋อนี่เธอเป็นคนแอบกินไปใช่ปะ
เออคุณมะนาวคะ ฉันไม่กล้าทำแบบนั้นหรอกนะคะ
มะนาวหนูยังกล้ามีหน้าไปว่าซีเขาอีกเหรอก็ทำงานบ้านให้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
พี่บอสหนูเตรียมไว้แล้วจริงๆนะหนูอุตส่าห์จัดมื้อพิเศษให้กับพี่อะแต่ตอนเราออกไปแล้วมันก็หายไปเลยอะหนูสาบานได้เลยนะว่าหนูทำให้พี่แล้วว่า
เออ คุณบอสกับคุณมะนาวใจเย็นๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทะเลาะกัน พอดีซีทำข้าวผัดมาจากที่บ้านนะคะ ถ้าไม่รังเกียจกินข้าวผัดซีก่อนไหมคะ เดี๋ยวซีแบ่งให้
ดีเลย กิน
พี่บอสแต่หนูทำแล้วจริงๆนะคือหนูเตรียมไว้แล้วว่าแต่มันหายไปจริงๆอะหนูจัดจานหนูวางทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะ
พี่ผิดหวังในตัวหนู
แต่หนูเตรียมแล้วนะ
ข้าวผัดมาแล้วค่ะ
อืมหอมมากเลยอ่ะ น่าอร่อยจังเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้าใครได้ซีเป็นภรรยาเนี่ยโชคดีน่าดูเลย
เนี่ย นั่นมันกุ้งนี่
ใช่ค่ะ
พี่บอสหนูแพ้กุ้งอะ
เอาเราจะให้ทำยังไงก็หนูไม่ทำกับข้าวเตรียมไว้เองอ่ะ ทำไมกินไม่ได้เหรอถ้ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
เออไม่กินก็ได้
ซี ผมว่าคุณมานั่งทานข้าวกับผมก็ได้นะ
จะดีเหรอคะ
ดีสินั่งเลย
เออ คุณบอสอยากได้เครื่องดื่มเพิ่มด้วยไหมคะ
ก็ดีนะลินมาเลย อุ้ยโทษทีซุ่มซ่ามจังเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันเก็บให้
เครื่องมันพังหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันซ่อมเอง
โอ้ยเป็นผู้หญิงจะซ่อมได้ที่ไหนไหมเดี๋ยวช่วย
เออคุณบอสคะ เดี๋ยวฉันทำเองค่ะ
ไม่เป็นไร อะไรเนี่ย
คุณบอสคะ คือฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
มะนาว เข้ามาหาพี่หน่อย
อะไรอีกอะ
พี่รู้แล้วกับข้าวที่หนูทำให้พี่อยู่ที่ไหน นี่ไง
แล้วตอนนี้หนูก็รู้แล้วด้วยว่าเราต้องทำอะไร
ตามใจหนูเลยจ้ะ
เราคงต้องหาแม่บ้านคนใหม่แล้วแหละ
ผมไล่คุณออก ไปสิ